ทำอะไรกับของแม่ ทำอะไรกับผ้าแม่ ฮ่า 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 อย่ากัดมันนะ ฮ่า นี่กี่โมงแล้ว สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที ยังไม่ได้เวลาหรอก กินข้าวอ่ะ ยังไม่ให้กินหรอก เข้าใจ นะ นอนไปก่อน แป๊บหนึ่ง ขอสิบนาที ขอสิบนาที โอเคนะ ทำไมผ้าปูใหม่มันหอมหรือไง เอาจมูกมุดอยู่ขนาดนั้นน่ะ ฮะ ฮะ เปลี่ยนผ้าปูให้ใหม่หอมชื่นใจเหรอ ฮะ ถึงมุดอยู่อย่างนั้นน่ะ อื้อหือ ทำไมอ้างั้นน่ะ โอ้โห จิมมี่เต็มหน้าจอเลย ต้องไปใส่กระต่ายน้อยแล้วเนี่ย อ่ะพาเพื่อนนอนไปก่อน นะ <laughs> โอ้ย ขาแบะหมด ทำไมตาเหลือกอ่ะ ฮะ ตลกอ่ะพาเพลิน พาเพลินตาโตเหมือนหนอนแก้วเลยอ่ะ ฮะ ฮะ ตาเหลือก ตลกว่ะอุ๊ เดี๋ยว ปรับแสงก่อน หน้า จุย เซะ โยนไม่ดีใช่ปะ มาโยนใหม่แก้ตัว มาแม่โยนให้ใหม่แก้ตัว ขนาดนั้นเลย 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 อ่าอ่าเอาสิหยิบเองไม่หยิบแล้ว โอ๊ย ไปไปพอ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 หยุดหยุดหยุด